ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียนครับ เราขอนำท่านเข้าสู่รายการอินไซต์หัตถกรรม เมืองด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทีมงานของเราจะพาไปท่องเที่ยว และเยี่ยมชมกระบวนการผลิตสถานที่จริง เชิญตามผมมาเลยครับ
ทุกความลงตัวจากภูมิปัญญาดั้งเดิม คิดสร้างสรรค์ปั้นแต่ง ก้าวสู่ภูมิปัญญาสมัยใหม่ได้อย่างกลมกลืน หลากหลายของประดับตกแต่งบ้าน บรรจงสร้างสวนให้สวยงาม ข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้นเหล่านี้ คือส่วนหนึ่งในสายใยที่เชื่อมสัมพันธ์จากคนรุ่นเก่า สู่คนรุ่นใหม่ และยังคงกลิ่นอายของเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน ที่ผูกพันกับชุมชนด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้มายาวนาน
สำหรับเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนฮะก็มีประวัติความเป็นมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ จากเรียกว่าคำบอกเล่าของคนสมัยแต่ก่อนนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนถามว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมีประวัติความเป็นมาแล้วมีอายุเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะมีใครตอบได้นะแต่ว่าจากการบอกเล่าของผู้สูงอายุแล้วก็บุคคลที่เป็นปูชนียบุคคลของที่นี่เนี่ยฮะก็เล่าว่าสมัยเมื่อก่อนนี้จริงๆแล้วเนี่ยการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยสืบทอดมาจากชาวข่าโดยที่ว่าใช้ดินนะครับในที่ลุ่มของริมแม่น้ำมูลฝั่งทิศตะวันออกหมู่บ้านของด่านเกวียนเนี่ยนำมาปั้นก็ปรากฏว่าปั้นแล้วเผาเนี่ยก็เนื้อดินนั้นมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีความแกร่งเพราะและกังวานเหมือนโลหะนะครับก็เลยนำมาปั้นกันนะสมัยแต่ก่อนนี้วิธีการปั้นก็จะปั้นเป็นพวกภาชนะนะฮะที่ใช้ในครัวเรือนก็มีคณะครูอาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลแล้วหรือว่าเทคนิคสมัยแต่ก่อนนี้เข้ามาเห็นว่าดินด่านเกวียนนี่น่าจะเอามาทำเป็นนอกดีกว่าพวกที่ใช้ในครัวเรือนจนมาเมื่อประมาณปีปีสองแปดนะครับปีสองแปดประมาณนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งใหญ่ของด่านเกวียนก็มีการก็มีช่างกลุ่มช่างที่เขาทำทองเหลืองนะทำทองเหลืองส่งออกต่างประเทศก็ปรากฏว่ากลุ่มช่างกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มองเห็นว่าถ้าเอาด่านเกวียนนะครับไปทำเก่าบ้างนะฮะโดยปั้นรูปแบบตามที่ ลูกค้านิยมเนี่ยแล้วก็ไปลองมาทำเก่าปรากฏว่าลองทำแล้วเนี่ย ส่งออกต่างประเทศนะครับลูกค้านิยมมากนะครับก็ทำให้เกิดมีความเปลี่ยนแปลง นะครับแล้วก็ ลูกค้านั้นสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะทำให้ด่านเกวียนนั้นเปลี่ยนแปลงทั้งวิถีชีวิตนะครับเปลี่ยนแปลงทั้งการ ดำรงชีวิตต่างๆนะจาก การทำ เครื่องปั้นดินเผาในลักษณะของทำเป็นงานอดิเรกเนี่ยหรือว่าว่างเว้นจากการทำนาก็มายึดทำตรงนี้หลักเพราะรายได้ดี
ค่ะ วิธีการทำเครื่องปั้นของเราจะขั้นแรกจะต้องมีการหมักดิน เราเอาดินทรายมาผสมส่วนหนึ่งแล้วก็มีดินเหนียวสองส่วน เราก็รดน้ำหมักไว้หนึ่งคืน พอคืนวันที่สองเราก็จกขึ้นมาแล้วก็โม่ โม่ทิ้งไว้แล้วช่างก็เอามาโม่อีกครั้งหนึ่งแล้วช่างก็ปั้นต่อ ในวันนั้นนะคะถ้าช่างจะปั้นช่างก็โม่ไปปั้นได้เลยค่ะ พอเราปั้นเสร็จแล้วก็ผึ่งไว้ให้มันหมาดประมาณวันสองวันเราก็เอามาแกะลาย แล้วลายจะมีหลายอย่างหลายประเภท ที่ลูกค้าต้องการค่ะ แกะลายแล้วเราก็เอาไปผึ่งไว้ในโรงให้ ตากลมประมาณสองอาทิตย์ พอแห้งเราก็เอาเข้าเตา เอาเข้าเตาแล้วเราก็เผา ในการเผาเราก็ มีเวลาประมาณ ห้าถึงหก วันแล้วเราก็เอาออกมาจากเตา แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูป เราก็เอามาเช็คดูว่า มันแตกไหม แก่งไหม ดีไหม แล้วเราก็ให้ลูกค้ามารับไปค่ะ คือวิธีการที่สำเร็จรูปมีแค่นี้เองค่ะ
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานของช่างปั้นด่านเกวียนส่งออกไปยังแถบอเมริกา ยุโรป และแคนาดา จึงทำให้เกิดรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมหาศาล และถือเป็นแบบอย่างที่ทำให้วันนี้ ชุมชนด่านเกวียน เป็นแบบอย่างธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีการผลิตนับตั้งแต่ระดับครัวเรือน ไปจนกระทั่งถึงการผลิตในระดับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งนับเป็นแนวคิดร่วมสมัย เพื่อการดำรงอยู่ของเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนได้อย่างยั่งยืน
ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ซึ่งทางทีมงานเราได้พาเยี่ยมชมเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนของดีเมืองโคราชไปแล้ว ทางทีมงานอินไซต์หัตถกรรมเมืองด่านเกวียน ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ